นะเว้ยเข้าห้องน้ำอ่ะมันต้องกดอ่ะมารยาทอ่ะโอ้โหแล้วสกปรกชิบหายเลย แปรงฟันดูอ่ะมาดูห้องน้ำเนี่ยแปรงฟันอ่ะ
อ่ะทำไมทำไมทำไม
โอ้โหใช้แล้วก็วางไว้มันมีแก้วให้วางนะเว้ย
อืมก็แค่หยิบวางเอง อืม
มันก็ได้หยิบง่ายๆไงมันก็แค่ เสร็จปุ๊บก็วางก็ไปทำอย่างอื่น
ไม่ใช่มันสกปรก
ซึ่งแปรงฟันมันจะสกปรกอะไร
โอ้ยแล้วคราบอะไรอ่ะมันยาสีฟันคราบอะไรมันก็ต้องวางไว้ที่แก้วดิ
เอางี้ ถ้าจะวางตรงนั้นอ่ะ ก็วางแล้วทำความสะอาดด้วยโอเคป่ะ
เฮ้ยพี่ แค่แปรงฟันนะเว้ย เอาโอเคโอเคเดี๋ยวเราหน้าทำเนี่ย
อ่าเคลียร์ละ โอเคป่ะ
อ่ะมีมีอะไรอีก
แล้วดูห้องห้องน้ำเนี่ยก็คือ ไม่ควรใช้หรืออะไรเนี่ย คือแบบโคตรสกปรกเลยอ่ะ ใช้ใช้ยังไงให้มันเปียกมาถึงตรงนี้วะอาบน้ำมันอาบตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
คนเราอาบน้ำมันก็
ไม่ใช่โอ้ยมันก็เช็ดตัวข้างในดิมันจะออกมา เปียกข้างนอกทำไมอ่ะ
เอาคนเราก็ออกมามันต้องส่องกระจกนิดนึงไหมหรือจะไม่ทำเธอก็ทำ
ก็พี่เช็ดให้
ไม่แต่ว่ามันต้องแห้งก่อนป่ะตัว
เดี๋ยวพี่เช็ดให้โอเคป่ะเดี๋ยวทำความสะอาดให้ทุกวันเลยทุกห้าโมงเย็น
ก็เดี๋ยวเราอาบเสร็จเราก็เช็ดให้ก็ได้อะเราก็เช็ด โอเคไหม
ก็ไม่เช็ดตอนนี้เลยดิ
ขี้เกียจเล่นเกมอยู่
พี่เกียจอะไรแล้วคนเข้าต่ออ่ะ
อ่าแต่เช็ดให้ เห็นไหมแค่เช็ดเองโอ้
พี่ไม่ต้องไปทำให้มันเลยมันทำมันทำเองดิ
ไม่เหลือบากกว่าแรงนี่นะ
เออเป็นไรเนี่ย
นิสัยคนเรามันไม่เหมือนกันนี่มันอาจจะอยากเป็นคนที่อาบน้ำแล้วออกมาข้างนอกแต่เราเป็นคนที่สะอาดจากข้างใน
ไม่คือมันอยู่ด้วยกันไงห้องน้ำมันมีห้องเดียวถ้าเกิดมันมีห้องแยกให้ผมอะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
อยู่ด้วยกันก็ต้องปรับปรับหน่อย
ปรับปรับอะไรแล้วอ่ะสะอาดแล้วมันดีไหม
ก็ดี
มันก็ดีไง
นี่ไงเดี๋ยวพี่ทำความสะอาดให้ทุกวันเลย
น่ะ
ดีไหม
ที่พูดมามันก็มีเหตุผล ใช่ไหมเธอ อ่าเอาน่าจะให้ไง ทำทุกอย่างแล้วเนี่ย
คราวหน้าอะไรมัน แล้วจะเข้าตอนนี้ไง
อ่าพี่ทำให้เลยอ่ะเห็นไหม
แล้วคราวหน้าเราก็ไม่ทำแล้วไงแล้วตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยสะอาดหมดแล้วเธอจะเอาอะไรอีกอะ
ไม่แต่เจนก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะจะได้ไม่มีปัญหากัน
ได้เลยพี่เอาไว้นะ
นะ เดี๋ยวลืมเดี๋ยวพี่ทำให้แต่ต้องจำเอาไว้
ได้เลยผมจัดให้ครับอืม อ่ะชาลีห้องน้ำสะอาด
เรียบร้อย
ของเธอมาแล้วจ้า
ใส่
เป็นทำให้ชาลีหางอนให้ได้นะชาลียัง
ยังงอนอยู่
เออ
แล้วเธอเป็นไรเนี่ยเธอไม่พอใจ
ไม่ก็มันอยู่ด้วยกันอ่ะ คือ
ก็รู้แล้วก็อ่ะเราทำเองมา ไหนมาพา
ทำอะไรมันสะอาดแล้วไง
พาไปดูหน่อยตรงไหนเป็นอะไรบ้างตอนนี้ ไหนมีตรงไหน พาไปไหนมันมีตรงไหนอีก
ก็มันสะอาดไปแล้วก็ทีหลังก็ทำความสะอาดด้วยได้ป่ะ
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยว
มันไม่ใช่ให้มันแบบสกปรกอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวทำไง
อืมเดี๋ยวเขาก็ทำนั่นแหละ
ใช่ไหมมันมีตรงไหนอีกโอ้โหสะอาดหมดขาวใส ปิ๊ง ที่สุด
เราอาบน้ำให้เธอไหม มาอาบสามคนดีกว่าไป
ทีหลังก็ทำก็ได้
โหยระดับน้ำอุ่นนี้แบบเธอชอบเลยห้าจุดห้า
เปิดน้ำใส่อ่างเลย หยิบแปรงฟันให้ด้วย ให้เราแปรงฟันให้ไหม อ๋อน่าจะไม่เป็นไร
ยิ้มยิ้มแอบยิ้มเถอะแอบยิ้ม เถอะเอ้ย ยิ้ม ใช้ห้องน้ำไหมจ๊ะ เอาอ่านไปเนี่ยทุกอย่างเป๊ะหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวคราวหน้าสัญญา